นะคะแต่ coaching เนี่ยคือเหมือนกับเป็นคนคอยแนะนำ ดูว่าเขาทำอะไร นะคะทำถูกไม่ถูกเราก็ค่อยบอกว่าเอออย่างนี้ดีไหมลูกอย่างนี้ดีไหมคะนะคะแต่ถ้า teaching คือ แบบนี้มันเป็น pattern แบบนี้นะคุณจะต้องเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มา โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาเนี่ยกลับไปสอนตอนนี้เป็น coaching ซะแล้ว
ครับ
นะคะจะไม่ค่อยเป็น teaching
เป็นยังไงครับคุณครูลองอธิบายตัวอย่างให้ดูหน่อย
ก็เวลาสอนเนี่ยนะคะก็จะเปิดประเด็น ให้นักเรียนเป็นคนที่สอนชีววิทยาอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะเปิดประเด็นอย่างเช่นวันนี้เราเรียนเรื่องระบบประสาท เราก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าระบบประสาทเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของตัวเราอะไรประมาณนี้ค่ะเด็กๆก็จะเริ่มสะท้อนออกมาแล้วก็คุณคิดว่าอย่างนี้หรือเปล่าคิดว่าอย่างนี้หรือเปล่าพอเขาเริ่มจุดประกายความสนใจปุ๊บเราก็จะสวมวิญญาณ coaching ละคุณลองไปคิดดูซิคุณลองบางทีก็มีการทดสอบอ่ะลองตีดูซิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลองหยิกตรงนั้นตรงนี้ดูซิว่าเจ็บไหมไม่เจ็บไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นสไตล์ coaching มากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือ ประสบความสำเร็จในการสอนมากกว่าด้วยมากกว่า teaching
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบ